สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขาหนึ่ง Walking Street พิเศษช่วงโควิด สิบเก้า ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกโต๊ะ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ร้อยตำรวจเอกสมบัติแก้วมูลมุก รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยา รับแจ้งเหตุ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ผูกคอเสียชีวิต เหตุเกิดที่นิรันดร์คอนโดมิเนียม ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รีบไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นตึก A ชั้น สาม ห้อง ห้าหนึ่งเก้าทับหนึ่งแปดห้า ภายในห้องพบร่างมิสเตอร์โรเจอร์ สตีเฟน โคแชล อายุ หกสิบแปด ปี สัญชาติอังกฤษ สวมเสื้อยืดสีเทา กางเกงขาสั้น ใช้ผ้าผูกกับช่องลม แล้วมัดเป็นบ่วงคล้องที่คอ อยู่ในสภาพลิ้นจุกปาก ลำตัวแข็ง คาดเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมง ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย เจ้าหน้าที่จึงนำร่างผู้เสียชีวิตลงมา ตรวจสอบภายในห้องไม่พบร่องรอยการรื้อค้น และร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด สอบถามนายชูเกียรติแทนกลาง อายุ สามสิบเจ็ด ปี ผู้จัดการอาคาร ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ ได้มีลูกชายของแม่บ้านที่ดูแลผู้ตาย มาบอกให้รปภ.ช่วยเปิดประตูห้องของผู้ตาย เพื่อตรวจสอบ เนื่องจากไม่สามารถติดต่อได้ ซึ่งเกิดความผิดปกติ เมื่อรปภ.มาเรียกอยู่หลายครั้ง ก็ไม่มีเสียงตอบกลับจากด้านใน จึงใช้กุญแจสำรองไขเข้าไปดู ก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าเจ้าของห้องผูกคอตายเสียแล้ว เมื่อตั้งสติได้จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ดังกล่าว เบื้องต้นร้อยตำรวจเอกสมบัติแก้วมูลมุก รองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดี ได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด สันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าตัวตายเองอย่างไรก็ตามได้มอบร่างผู้เสียชีวิต ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา ส่งร่างไปตรวจชันสูตร ยันสถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป
แม่เขาแม่เขาเป็นคนดูแล แล้วทีนี้เขามาเรียกเคาะประตูเขาไม่ยอมเปิดโทรมาก็ไม่รับ
มีบัตรอะไรนะ จัดมาจัดมา
แม่เขาก็เลยบอกว่าให้ลองประสานงานทางกับรปภดูให้มาเคาะเรียกรปภก็ขึ้นมาเคาะเรียกแล้วก็ไม่ไม่ได้รับการตอบรับเขาก็เลยบอกว่าให้ให้ทางนิติอ่ะพาช่างมาเปิดดูให้หน่อยเพราะว่าตลอดเวลาพอเรามา
แล้วเข้าไปดูเข้าไปยังเข้าไปยัง
ยังครับพอเปิดเจอชะเง้อไปเห็นปั๊บก็เขาก็เลยติดรปภก็เลยแจ้งติดต่อทางเจ้าหน้าที่
ไม่ได้นั่นนะไม่ได้ไม่ได้
ห้องในเบิร์ด